ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากปกติเห็นแบบว่าแบรนด์รินเป็นแบรนด์แฟชั่นสำหรับผู้หญิง แล้วก็ปีนี้ก็มีของผู้ชายมาด้วยครับผมก็เป็น ลายของผู้ชายแล้วก็มีของเยอะมากครับผมแล้วก็เป็นของที่เรารู้สึกว่ามันมีความ modern unisex ด้วยในตัว แล้วมันมีความแบบสำหรับผมมันรู้สึกว่าตะโกนมากเลยนะ แบบว่าโลโก้มีโลโก้ใหม่ด้วยอะไรเงี้ยครับ
อ่า อืม
รู้สึก enjoy มากครับผม
อืมอย่างที่ของเราคือเป็นกระเป๋าของผู้ชายใช่ไหมคะ
ใช่กระเป๋า
เป็นคอลเลคชันใหม่ไหม
<laughs> โชว์กระเป๋า เป็นคอลเลกชันใหม่ครับผมก็เป็นคอลเลกชัน Fall นะครับผม สองพันยี่สิบห้า นะครับผมสำหรับผู้ชายเห็นไหมอะไม่บัง
<laughs>
เออเท่มาก
ใช่ครับ
ซึ่งเรารู้สึกว่ามันสไตล์เราเลยใช่ไหมคะ
โอ้ยจริงๆ ผมรู้สึกว่ามันมีความแบบว่ายูนิเซ็กและมีความแบบไม่ casual จนเกินไปเงี้ยเรารู้สึกว่ามัน
อ่า
mix and match ได้หลายลุคด้วย
อืม
ซึ่งมีเยอะมากฮะไม่ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าหรือว่า card holder หรือว่ากระเป๋าแบบเป้ใหญ่
อืมมีเล็งๆในร้านบ้างไหม
เล็งๆในร้านไหมจริงๆผม เห็นนาฬิกาผู้หญิง
อ๋อ
ซึ่งผมว่าผู้ชายก็ใส่ได้เพราะมันมีความแบบสวยด้วย
อ่าเพราะเราก็สายแฟร์อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ โอ้ยชอบมากฮะชอบแฟชั่นมากเลย
อืมอ่ะฝากคอลเลคชันของลินครับผม
ครับผมก็ฝากคอลเลคชันของรินด้วยนะฮะ เดี๋ยวนี้เขามีแบบลายของผู้ชายแล้วนะครับผมก็ฝากด้วยครับผม Rin Fall สองพันยี่สิบห้า นะครับผม
อืม feedback ซีรีส์ครับ
ครับ เป็นไงฮะ
ล่าสุดอ่ะ
มันร้อนแรงนะคะ
เห็นมีคนแซวว่าแบบ
ตายแล้ว
ห้องศิลปะคือยังไงเอ่ย
มันร้อนไหมคะ
ชลัน Art Room ครับผม
อ่า
ว้าว
ก็ตามชื่อเลยก็เป็นห้องชลันที่มีความ art
อ่า
ใช่ครับผมเพิ่ง <laughs> เพิ่งจริงๆจริงๆเพิ่งอัด react ไปตอนเช้านี้เอง
อ่า
เออเพิ่งดูแบบว่าตาเนื้อแบบเต็มเต็ม
อ่า
เป็นยังไงคะ
ใช่ว่าเพิ่งมีเวลาดู ก็หลบหลังโซฟาครับผมแล้วก็รอดู react เลย
อ๋อ ขนาดเราก็ไม่กล้าดูใช่ไหมเราก็เขิน
เขินเขินเวลาดูแบบเขินมากยิ่งแบบเวลาดูกับแฟนคลับยิ่งเขินเลย
อื
อืม
ใช่
ม
เพราะฉากนี้คือหลายๆคนบอกว่าห้องศิลปะไฟลุกเลย
อืม
ไฟไม่ลุกนะ ก็ยังปกติถ้าไฟลุกก็ไม่น่าอยู่ตรงนั้นกันได้แล้ว
เออแสดงว่ามัน
อ๋อ
เราก็ต้องวิ่งหนี
ต้องมีลุกมากกว่านี้ มันจะมีมากกว่านี้ใช่ไหมคะ
จริงๆผมผมมีความรู้สึกว่า ผมดูว่าจะตัดออกมาใช้เยอะ
อ่า
อืม
จริงๆมันมีมากกว่านี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรอนาคตหรือเปล่า
อ๋อ
หรือว่า อี พี สิบสาม สิบสี่ หรือเปล่า ที่ห้องชายคณินหรือเปล่า
อืม
แล้วตอนถ่ายมันไม่
แต่จริงๆจริงๆมันมีหลายซีนมากเลยนะฮะทุกคน
เราเราดูตอนเราดูตอนที่ตัดมาแล้วมันเขินแล้วเวลาเราดูตอนถ่ายจริงมันไม่เขินหรอพี่ซี
โอ้ยตอนตอนตอนถ่ายจริงเขินไหมก็มีเขินบ้างแต่ตอนถ่ายจริงเราแบบต้องโฟกัสมากเราใช้เวลามาก
อ่า
ลูกทีมก็ช่วยกันเต็มที่หนูก็เต็มที่ทีมก็เต็มที่ฮะเพราะว่าทุกอย่างมันใช้เวลาถ่ายแบบมาหลายมุมมาก
อ่า
ใช่แต่
อ๋อแสดงว่าหลาย take เลย
ทำไมแบบว่าถ่ายสี่ห้าชั่วโมงทำไมมันเหลือแค่เนี้ยอะไรเงี้ย
อ่า
เพิ่งคุยกับหนูอะไรเงี้ย
อยากให้จัดเต็มมากกว่านี้เหรอคะ
เฮ้ยเรา
ฮะ
อยากให้แบบเอามา on air มากกว่านี้เหรอ
ก็ก็แล้วแต่ผู้กำกับครับผมจริงๆผมว่ามันเยอะแล้วฮะ
แค่ซีนนี้แค่ซีนนี้ถ่ายห้าชั่วโมงเลยเหรอคะแค่ซีนเดียว
ใช่ใช่ใช่มันเยอะมากฮะใช้พลังงานมากแล้วก็คนมุมกล้องอะไรเงี้ยอะไร
อ๋อ
จริงๆเป็นเป็น love scene ที่หนักที่สุดตั้งแต่เล่นมากับน้องเลยไหมคะ
ดุเดือดที่สุดเลยไหมดุเดือดที่สุดเลยไหม
ถูกดุเดือดที่สุดในชีวิต
อ๋
อืม
หนูก็น่าจะดูเดือดที่สุดในชีวิตครับผมเพราะว่า
อ
มันมีมันมี ประมาณสามครั้งเนาะมันก็จะมีไต่ระดับความรู้สึกของตัวละครไป
อ่
อ่า
ครับผมว่าจะเป็น love scene แบบไหน
า
ล่าสุด
แต่จริงความ art นี้แบบว่าต้องยกนิ้วให้แต่แบบมุมกล้องหรือว่าสกอร์เพลงที่ทำให้เคลิ้มตอนแรกผมแบบยังไม่ได้แบบตั้งใจฟังสกอร์ไงพอสกอร์มันแบบว่า
อืม
มีความแบบลุ้นลุ้นเสร็จระทึกแล้วก็ระทึกเสร็จมีความเบามีความ soft มีความแบบหนักเบาแบบ ไหลไปตามอารมณ์เงี้ยครับผม
นี่เหลือจะพีคกว่านี้อีกไหมคะ
จะ peak กว่านี้ไหม
เหลือกี่เลเวล
<laughs> ต้อง
อ่า
อืมคิดว่า peak กว่านี้ไหมสำหรับผมว่า peak กว่านี้
อืม
ใช่ peak กว่านี้ในหลายเรื่องนะ ไม่ใช่แบบความสัมพันธ์ของคณินกับชลันอย่างเดียวครับผม
นึกว่าฉาก love scene จะพีคกว่านี้มีมีพีคกว่านี้อีก
ต้องรอดูเราไม่ spoil
ไม่ spoil
แล้วในสี่ห้าชั่วโมง
แล้วน้องเขาว่าไงน้องเขาว่าไงพี่ซีกับ
ว่ายังไงบ้าง
น้องเขาว่าไง
ฉากนี้ที่ออกมา
ใช่
เขินวันนี้ดูนั่งอัดเลียเขินตัวบิดไปหลังโซฟากันใหญ่เลยก็ชะโงกหน้าแล้วก็แบบอ้ายไม่อยากดูแล้วเขิน แล้วก็นึกถึง feel ตอนแบบว่าดู react กับแฟนคลับ
เออ
ใช่
เราเข้าใจแฟนในมุมของแฟนคลับแล้วใช่ไหม
โอ้ยตอน ก็ตอนนั้น
เข้าใจหัวอกยังคะ
ก็ตอนนั้นแบบแบบ เขาเรียกว่ามือไม้สั่นแล้วก็แบบเขินแล้วแบบ เหนื่อยอ่ะหายใจแบบติด
เออ
อืม
ติดขัดอ่ะเออแล้วก็นึกถึงวันที่ไปดู
เออเออ
React อี พี เจ็ดครับผมตอนนั้นแบบหนูไม่มีที่หลบเลยทำไงดีอะซ้ายก็มีคนขวาก็มีคนหันหลังก็ยิ่งเห็นคนมองหน้าอะไรเงี้ยก็เออก็เข้าใจ
มีมีอ่าน feedback บ้างไหมคะที่เป็นแฟนแบบ cap มาใน X อะไรอย่างเงี้ย
อ่านอ่านอ่านจริงๆผมรู้สึกว่ามันเป็นการแสดงความรักเนาะแล้วก็ production เขาแบบจัดเต็มอยู่แล้ว มันก็แบบมีหลายมุมมองนะฮะแต่เรารู้สึกว่าส่วนใหญ่เป็น feedback ที่ดีมากเลยนะครับชมเรื่องภาพหรือว่าความรู้สึกของตัวละครอะไรเงี้ยครับผม จริงๆก็เป็นซีนที่ยิ่งใหญ่ที่ใช้พลังงานเยอะมากเพราะว่ามันเรารู้สึกว่ามัน มันผนวกกับทุกทีมจริงๆอ่ะมันใช้แบบความรู้สึกมันใช้ความเชื่อใจไม่ว่าตัวหนูเองเฮียตัวพี่ออฟเองหรือว่าตากล้องเองอะไรเงี้ยเราต้องช่วยกันให้มันแบบว่าออกมาให้สวยงาม
อ่า
craft งานมาแบบมากที่สุดครับ
อย่างพี่ซีบอกมันเยอะที่สุดแล้วมันข้าม safe zone มากกว่านี้ไปแล้วต่อไปมันจะ up level อีกไหมคะหมายถึงว่าเรื่องอื่นๆที่จะรับ
หมายถึงเรื่อง
เรื่องอันเนี้ย ค่ะ
love scene
love scene
love scene
จริงๆเรารู้สึกว่าก็ไม่เคยเล่นกับใครขนาดนี้อะไรเงี้ยคิดว่ามันก็ไม่น่าจะมีใครมาเล่นขนาดนี้หรือว่าเชื่อใจกันมากขนาดนี้แล้วจริงๆเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันต้องเชื่อใจกันมากเลยนะที่แบบว่าแบบ
อ่า
จริงๆถ่ายจริงมันเยอะกว่านั้นมากอะ
อ่า
<laughs> มันเยอะกว่านั้นมากแต่แบบ ก็ปล่อยไปตามอารมณ์แล้วแบบตัดเขาตัดใช้อะไรเงี้ยครับผม
มีมีพูดคุยกับน้องก่อนถ่ายไหมคะว่าแบบว่าจะเอาเอ้ยจะเล่นยัง
จะเล่นยังไงจะ
ประมาณไหน
ไงจะถ่าย
จริงๆเขาก็มีกำกับบ้างแล้วก็ปล่อยไปตาม feel บ้างอารมณ์บ้างอะไรเงี้ยครับผมบางทีแบบ มันนานไปช็อตผู้กำกับก็อาจจะแบบว่าพูดมาอะไรเงี้ยฮะเออ
การทำงานด้วยกันมันทำให้รู้ใจกันแล้วด้วยหรือเปล่าเวลาเล่นมันก็เลยแบบไหลลื่นเลย
ด้วยด้วยมากๆครับผมตั้งแต่ตั้งแต่นิ่งเฮียแล้วครับผมเรารู้สึกว่ามันมันสำคัญมากเลยนะเรามันมันเป็นความเชื่อใจหลายอย่างอะอยู่กันมาแบบนานแล้วเราเชื่อใจแล้วเราสบายใจที่เล่นด้วย
อือฮึ หลังจากนี้แอบหวั่นไหมคะว่าแฟนจะอยากเห็นที่มันไต่ระดับมากกว่านี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
ทุกคนมันมีหลายเรื่องนะจริงๆแล้วอ่ะเออตอนนี้ก็ อี พี สิบมันก็แบบว่า เริ่มละ
ๆตาม character กันไป
มีหลายความรู้สึก แต่ละตัวละครเริ่มแบบว่า เผยแล้วว่าเราเป็นคนยังไงเจออุปสรรคอะไรมันเริ่มมีการเมืองเข้ามามันเริ่มมีความรู้สึกความสัมพันธ์เข้ามาความรักแบบไหนรูปแบบไหนความห่วงแบบไหนอะไรเงี้ยเรื่องแบบ ชนชั้นหรือว่าความรักต่างเพศอะไรเงี้ยมีมีหมดนะครับผมหลังๆก็น่าจะมันมากกว่านี้
feedback เราโอเคใช่ไหมคะกับผลตอบรับที่ผ่านมาตั้งแต่ออกออกอากาศ
เฮ้ยดีดีมากจริงๆผมรู้สึก inter fan เยอะขึ้นมากเลยครับแบบว่าเสพในซีรีส์เรารู้สึกว่าอย่างที่บอกอยากให้เป็นเรื่องที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยด้วย แล้วก็พี่อ๊อฟก็ลงทุนแบบโหเพิ่งคุยกันวันก่อนน่าจะเกินร้อยล้านไปร้อยยี่สิบอย่างเงี้ยนี่บอกจริงเหรอพี่อะไรเงี้ย
อืม
รวมๆแบบว่าเบ็ดเสร็จทุกอย่างแล้วคิดในใจกำไรจากไหน
<laughs>
ใจใหญ่ใจถึงอะไรเงี้ยเออ
เออ จะเสียเสียชื่อไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้เลย
ต้องไปถามพี่ออฟ
เออ
เออ
แต่เราก็ถือว่าคุ้มค่าใช่ไหมซีกับการที่แบบว่าเขาลงทุนขนาดนี้เพื่อแบบ
ครับผม
quality ที่มันออกมา
โหจริงๆสมมติถ้าปกติที่เคยเห็นลงทุนหนักขนาดนี้คือไม่ใช่แค่แค่แค่บริษัทเดียวอะ
เออ
มันจะมี partner หรืออะไรมา collab ด้วยหรืออะไรแบบว่าให้ทุนมาอะไรเงี้ยแต่นี่เป็นทุนของพี่อ๊อฟเองก็เจ๋งเจ๋ง
เออ เออ
ฟอร์มทีมขึ้นมาแล้วก็โอ้โหเขาเรียกว่าอะไรอะทุกคนตั้งใจมาก
ค่ะ
เหมือนเป็นปริญญาเอกของตัวเองแต่ละทีมงานอะไรเงี้ยเออ
เออ
อ่ะฝากติดตาม อี พี ที่เหลือนะคะ
ครับผมก็ฝากติดตามข้ามฟ้าเคียงเธอ The Next Prince นะครับผม อี พี ที่เหลือด้วยเหลือ สี่ อี พี สุดท้ายแล้วนะครับผมมาดูกันว่าจะมีเรื่องราวอะไรให้ตื่นเต้นหรือว่าหักมุมแบบไหน ตอนจบอาจจะไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิดหรือเปล่า ไม่จบในนิยายหรือเปล่าหรือว่าจะมีอะไรที่รู้สึกว่าพลิกล็อกหรือเปล่า
อ่า
ก็เดี๋ยวติดตามกันนะครับผมฝากได้ไหมที่ไหน
อืม
แล้วก็ฝาก
อืม
ทางช่องวันครับผม
เออ
ทางช่องวันนะครับสามสิบเอ็ดนะครับผมเวลาสามทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็ uncut ที่ ไอ ซี อี นะครับผมเวลาสี่ทุ่มครึ่งครับผมแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนอีกครั้งที่แบบช่วยปั่นเทรนให้ทุก week ถึงหนึ่งล้านอะไรเงี้ย
อืม
ก็ดูตาม feedback ทุกอย่างอะไรเงี้ยรู้ว่าทุกคนเหนื่อยแล้วก็แบบว่าปั่นเทรนอะไรเงี้ยแล้วก็แบบทุกคนเป็นกลุ่มก้อนที่น่ารักมากที่ให้พลังงาน หากให้แบบว่าซีรีส์แบบมีชื่อเสียงมากขึ้นหรือว่าซีรีส์เรื่องนี้มีคนเห็นมากขึ้นก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆครับผม
โอเค
อ่ะงาน
มึงจะเอาปะมึงจะเอาเลือกเพลงใช่ไหมซิงเกิล
ได้อะ เรื่องเพลงที่เห็นปล่อยเพลง
เพลง โอ้ยเพราะมากเป็นแบบไม่ไม่ใช่ซิงเกิลใหม่เป็น โอ เอส ที
อืม
ของชลัน
อืม
ใช่ครับชื่อเพลงว่าเอาไหนนะครับผมก็ได้พี่แอมมาแต่งก็ฟังรอบแรกรู้สึกเพราะมากเลยครับเพราะว่าเราเป็นคนชอบฟังดนตรีลอยๆแบบสบายๆใช่ตอนอ่านแล้วแบบขำมากพี่แอมเขารู้แหละเขารู้พอยว่าต้องแบบว่าเอาไปใช้ในซีนไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบว่าเออให้นึกถึงซีนนั้นเวลาร้องไปด้วย
อืม
เออเราก็นึกถึงซีนนั้นแล้วก็ร้องไปด้วยตาม feel แล้วก็ลอยไปกับแสงสีเสียงดาวหรือว่าความรู้สึกของตัวเองในซีนนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็เอาไปเข้ากับตัวเพลงไปด้วยอะไรเงี้ย
ก็ปล่อยออกมาแล้วกระแสก็โอเคเลยเนาะ
ใช่ ทุกคนบอกชอบเพราะว่าเนื้อเสียงมันเข้ากับผมหลายคนบอกอะไรเงี้ยเออ
ก็ไปตามฟังกันได้เนาะ
ใช่ฮะเดี๋ยวก็จะมี เอ็ม วี มาให้ดูง่ายๆครับผมก็ฝากติดตามด้วย
โอเคหนูเอา
หมดแล้วเหรอ
ไม่หนูเอาอะไรบ้าง
โอเคค่ะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ค่ะ
ครับขอบคุณคร
ะ
ครับ
ับ
เสิร์ช
อินเสิร์ตหน่อยนะลูก
ซีพี่ขอรูปหน่อยนะคะลูก
ฮะ
ฮะ
ครับ
แม่ถามว่าเอาอะไรอีกไหม
นะคะ
ไม่ใช่เหรอที่เราคุยกัน
โอเคค่ะ
พี่ซีขอต่อค่ะแป๊บนึงนะคะหนึ่งสองสามแป๊บนึงนะคะพี่ซีหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ฝั่งนี้ด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวมองกลางก่อนนะคะ
นี่ฮะ
โอ้
โชว์โชว์
เออ
พรีเซนเตอร์
ลูกค้าจะไม่รักได้ไงอ่ะ
เออ
เอาแนบหน้าเลยแนบหน้าเลยแนบหน้าเลยลูกค้าชอบเออแนบหน้าเลย
เลยอ่ะ
นะ
มองตรง
คุณแบบว่า
อ่า
นี่ครับผมกระเป๋าลินดีมากเลยครับทุกคน
ปักตะกร้าเหรอคะ
อ๋อขอไม่ใช่
บังหน้าตัวเอง
อ๋อไม่ใช่ครับเราไม่ได้ไลฟ์อยู่อะฮะ
เออ
ส่วนมีใครแบบปาตะกร้า
อ่ะพี่ซีเอาเอาแบบพี่ซีเลย
อ่ะเดี๋ยวถอยหลังนิดนึงนะคะ
ด้านหลังครับ
อ่ะกล้องนู้นนิวหน่อยค่ะกล้อง